อ่ะสวัสดีครับวันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาอัปเดตนะครับข่าวการจัดซื้ออาวุธของกองทัพไทยปัจจุบันนะครับโดยกองทัพอากาศไทยปัจจุบันเนี่ยอาจพิจารณาระหว่าง เอฟ สิบหก ซี นะครับและ เอฟ สิบหก ดี Block เจ็ดสิบ และ Block เจ็ดสิบสอง นะครับ และอาจจะต้องพิจารณาเครื่องบินขับไล่อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Saab Gripen E หรือ F จากสวีเดนนั่นเองนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยสหรัฐเนี่ยเขาเสนอ เอฟ สิบหก ซี หรือ D นะครับเป็นบล็อกเจ็ดสิบและเจ็ดสิบสองเนี่ยให้กับกองทัพไทยนะครับโดยไทยเราเนี่ยอาจจะพิจารณา ซื้อ เอฟ สิบหก ซี หรือ D เนี่ยมาทดแทนเครื่อง เอฟ สิบหก เอ หรือ B ที่เราใช้มาก่อนนะครับอย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ยอีกบริษัทหนึ่งที่ยื่นข้อเสนอให้กับไทยนะครับก็คือบริษัท Saab นะครับที่ผลิตเครื่องบินขับไล่ Gripen นะครับรุ่น E และ F จากสวีเดนนะครับซึ่งบริษัท Saab เองเนี่ยเขาก็ติดต่อมาแล้วก็บอกว่าสามารถจะมอบข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับทางกองทัพไทยได้เหมือนกันในขณะที่ทาง เอฟ สิบหก เนี่ยก็บอกว่าเราจะสามารถมอบข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับกองทัพไทยได้เหมือนกันนะครับ นอกไปจากนั้นเนี่ยยังมีเครื่องบินขับไล่ต้นแบบ รุ่น เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด จากเกาหลีใต้นะครับที่กองทัพไทยอาจพิจารณานะครับแล้วก็แล้วแต่เนี่ยจากการสืบค้นข้อมูลของผมเนี่ยก็คิดว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากเพราะว่า เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเครื่องบินต้นแบบอยู่นั่นเองนะครับผมคาดการณ์ว่ายังไม่สามารถจัดซื้อได้ในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับและมีความเป็นไปได้น้อยมากๆในส่วนของเครื่องบินขับไล่จากจีนและรัสเซียเนี่ย ผมก็คาดว่ามีโอกาสน้อยมากที่ทางไทยเราเนี่ยจะขอซื้อเครื่องบินขับไล่นะครับเนื่องจากระบบนักบินระบบอาวุธของจีนและรัสเซียเนี่ยนะครับหากนำมาใช้กับไทยแล้วเนี่ยคาดว่าจะก่อให้เกิดความยุ่งยากมากนะครับเพราะต้องฝึกนักบินใหม่นะครับไหนจะเรื่องระบบอาวุธระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จะไม่รองรับกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก หรือเครื่องบิน Gripen ที่เรามีนะครับ โดยส่วนตัวนะครับถ้าพิจารณาจากสภาพเศรษฐกิจนะครับและการตอบสนองทางยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยผมคิดว่าเราควรซื้อเครื่องบินขับไล่จาก Saab หรือสวีเดนนะครับเนื่องจากการถ่ายทอดเทคโนโลยีระยะยาวจากบริษัท Saab เนี่ยของสวีเดนเนี่ยน่าจะตอบสนองได้ดีสำหรับเมืองไทยนะครับหากเราซื้อ เอฟ สิบหก จากสหรัฐเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าอนาคตเราอาจจะต้องซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า นะครับซึ่งเป็นเครื่องซึ่งเป็นเครื่องบินที่ประสิทธิภาพสูงนะแต่มีราคาที่สูงมากทั้งค่าตัวและค่าบำรุงรักษานะครับและสหรัฐเนี่ยก็อาจจะไม่ขายให้เหมือนกับที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่า เออเราไทยเราเนี่ยเคยติดต่อขอซื้อ เอฟ สามสิบห้า นะครับแต่สหรัฐปฏิเสธเนื่องจากว่าเรามีความสัมพันธ์กับจีนซึ่งสหรัฐก็กลัวว่าเทคโนโลยี เอฟ สามสิบห้า เนี่ยจะหลุดไปถึงมือจีนได้เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูราคาการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับระหว่าง แจ๊ส สามสิบเก้า อี กับ เอฟ สิบหก กันบ้างนะครับ โดยราคาต่อลำนะครับ แจ๊ส สามสิบเก้า อี เนี่ยราคาประมาณนะครับแปดสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและสามารถปรับแต่งรายละเอียดต่างๆได้ตามความต้องการของเรานะครับโดยมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาหรือการปฏิบัติการเนี่ยประมาณนะครับประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทไทยต่อชั่วโมง ในขณะที่เรามาดูราคาของ เอฟ สิบหก นะครับ แค่ค่าตัวเนี่ยก็ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเอ่อซื้อแจ๊สสามสิบเก้าเนี่ยเอ่อขออภัยครับ ซื้อ เอฟ สิบหก หนึ่งลำเนี่ยอาจจะซื้อแจ๊สสามสิบเก้าได้ประมาณ สอง ลำนะฮะ และที่สำคัญเนี่ย เอฟ สิบหก เนี่ยใช้งบประมาณในการบำรุงรักษานะครับ ต่อชั่วโมงเนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไทย เรียกได้ว่าสูงกว่า แจ๊สสามสิบเก้า มากนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยสภาพเศรษฐกิจของเรานะครับ รวมไปถึงการมองระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าควรซื้อจาก Saab หรือทางสวีเดนนะครับ เป็นหลักนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หากอนาคตมีข่าวมาอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะครับ